เขาเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเนี่ย มีคน ฝรั่งต่างชาติเนี่ย เข้ามาในประเทศไทย แล้วเขาก็มาถามคนในกรุงเทพ ถามพวกเราเนี่ยว่า อยากจะรู้เหลือเกินว่า น้ำใสใจจริงของคนไทยเนี่ยมันอยู่ที่ไหน คน เขาก็ตอบว่าให้คุณเนี่ยเดินไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ แล้วคุณจะเห็นน้ำใสใจจริงของคนไทย ปรากฏว่าฝรั่งคนนี้เดินไปถึงนู่น บางสะพานประจวบคีรีขันธ์ เดินไปน้ำที่ติดตัวไปหมด หิวก็หายน้ำเป็นกำลัง ในที่สุดก็ไปเจอ คน เขาทำสวนมะพร้าว คนนั้นก็เป็นชาวสวนฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง แต่เขาทำมือว่าหิวน้ำเหลือเกินหิวน้ำเหลือเกิน ผู้ชายคนนี้ ดูออกอ๋อคนนี้หิวน้ำเขารีบปีนขึ้นต้นมะพร้าวสูงไปเลย แล้วก็ เอามะพร้าวลงมาหนึ่งทลาย พอลงมาเสร็จเรียบร้อยก็เฉาะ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  แล้วก็ยื่นให้กับฝรั่งคนที่ทาน ฝรั่งคนนี้ปลื้มใจเหลือเกินโอ้ยนี่ น้ำใจคนไทยที่แท้จริงอยู่ตรงนี้เองจริงๆไม่มีอีกแล้ว บ้านเขาไม่เคยมีใครที่จะมีน้ำจิตน้ำใจเหมือนกับคนไทยเรา นี่ เห็นไหมน้ำใจของเราเป็นอย่างนี้ ฉันใดก็ดี คนเราเนี่ย มีทั้งคนโง่คนฉลาด คนครึ่งโง่ครึ่งฉลาด คนหนึ่ง เดินผ่านไปหิวน้ำเป็นกำลังเจอกองมะพร้าวกองหนึ่งเขาเขียนว่าใครหิวใครกระหายเชิญ หยิบดูดดื่มกินได้ตามชอบใจ ไอ้ชายคนนี้เอ๊ะมันมะพร้าวนี่ก็รีบเอามีดออกมาจากฝักเฉาะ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 ไปหมดลูกเลย พอเฉาะเสร็จเรียบร้อยโถ่เอ้ย ไอ้มะพร้าว ที่แท้มันกินอะไรไม่ได้ โยนเข้าไปในกองตามเดิม ตัวเองก็เดินจากไป ชายคนที่สองเดินมา หิวน้ำอีก โอ้ยใครหิวใครกระหายเชิญดูดดื่มกินได้ตามชอบใจ เอ๊ะใครเป็นมา แทงมะพร้าวทั้งลูกไว้หมดอย่างนี้นะสบายเลย เปลือกปอกเปลือกมะพร้าวออก พอปอกเสร็จเหลืออะไรล่ะ เหลือกะลา ไอ้ชายคนนี้โถ่เอ้ยไอ้ที่สุดของมันก็มีแต่แข็งอย่างนี้กินไม่ได้ โยนทิ้งเข้าไปในกอง เดินจากไป ชายคนที่สามเดินมาหิวก็หายน้ำอีก ใครหิวใครหายเชิญอยู่ หยิบดื่มกินได้ ไอ้ชายคนใครเนาะช่างมาปอกมะพร้าวให้เราไว้แล้วลูกหนึ่งนี่เอามีดเฉาะเลย กินมะพร้าวหวานชื่นใจ สามคนเนี่ยเห็นไหม ความไหวพริบปฏิภาณชาญฉลาดยังไม่เหมือนกัน เนี่ยนี่คนนะ แล้วดูถ้าเกิดไปเอาคนไปเทียบกับปลา ชาวประมง มันก็ปรึกษากันบนเรือว่า เอ้ยจะไปจับปลาที่ไหนปลามันเยอะ ปลาก็บอกโอ้ยต้องไปที่เกาะนั้น ไอ้ปลาเนี่ย มันก็ได้ยิน พอได้ยินก็รีบว่ายน้ำไปบอกนี่ เขาจะมาจับปลาแล้วนะในเกาะเรา ไอ้ปลาทั้งหลายเอ้า เราเกิดมาเป็นอาหารของเขานี่ก็ต้องยอมให้เขาจับไปกินให้ตาย ไอ้บางตัวก็แหวกว่ายหนีไปเลยไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ รอดตาย ไอ้ตัวที่หมดอะไรแต่อย่างเขาก็จับ เอาช้อนขึ้นไปบนเรือ ไอ้ปลาบางตัวมันก็เอามันทำเป็นตายเลย พอก็เห็นปลามันตายเสร็จอ้อมันก็อยู่ตรงกาบเรือตรงนั้น ไอ้ส่วนใหญ่เขาก็เอาเข้าใต้ท้องเรือ ดีไม่ดีไปแช่ฟอร์มาลีน แล้วก็เอาเข้าใต้ท้องเรือไป ไอ้ตัวที่นอนตรงกาบเรือน่ะ มันก็ดิ้นกระดัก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 ดิ้นเสร็จกระโดดลงน้ำได้ รอดตายไป ปลามันยังเห็นไหม ครึ่งโง่ครึ่งฉลาดก็มีฉลาดก็มี ฉะนั้นคนเราเนี่ย จะต้อง รู้จัก รบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีแล้วมาปัจจุบันนี้เราเห็นสมัยใหม่ เห็นแล้วก็น่า สะอิดสะเอียนเช่นลูกชิ้น เราดูในโทรศัพท์เห็นแล้วยังไม่อยากฉันเลย เอาสุนัขมา ทำผสมกับลูกชิ้นเราแล้วบางที ของแขกน่ะใช้เท้าเหยียบเหยียบเหยียบย่ำไปให้เราหมดเลย ไอ้ยำเล็บหรือมือนางเมื่อก่อนเราเลิกกินไปทีแล้ว เอาพม่ามาเคี้ยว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 เสร็จมันก็ดูออกคายพวดไปตรงนั้น ไอ้เราก็ไม่รู้ก็เอ้าลองฉันนะ ทีนี้คนก็มาพูดให้ฟังว่าเขาเลิกกินไปทีกันแล้วนะทำไมเขาเลิกกินอร่อยออก ก็มันเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วมันก็พูดออกมาแล้วมันก็บอกคนไทยมันโง่เหลือเกินมันกินขี้ปากเราทั้งนั้น พอมันออกในโทรศัพท์เห็น คนเราก็เลยเลิกกินไปแม่ค้าถ้าจะ ย่ำแย่เลยนะเพราะเขาไม่กินยำเล็บมือนาง นั่นน่ะ คนเราก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ย นะ เราจะกินอะไรต้องเลือกกินสิ่งที่ดีๆอย่างอาตมาเนี่ย ก็บอกได้ว่า ให้ของเขาเนี่ยต้องให้ของดีๆ ถ้าให้ไม่ดีก็ไม่ให้ ทิ้งมันลงขยะไป หมอเอามารักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยเป็น โรคทั่วไปในสมัยก่อน หมอเนี่ย วันละ450 บาท เมื่อ40 ปีที่แล้วโยมคิดซิว่า เท่าไหร่ หมอจะเอาเป็นอาทิตย์ก็ไม่ได้เป็นเดือนก็ไม่เอาต้องเอาเป็นรายวันเพราะหมอคิดว่าเราไม่มีเงินจะให้ เราก็ตลอดรอดฝั่งไปได้ พอมาฟอกเลือดล้างไต เราก็เอาหมอดีๆทั้งนั้น มาปัจจุบันนี้ เราขยาย เกี่ยวกับเรื่องจักษุแพทย์ คนก็ถามว่าได้หมอมาจากไหน เอาหมอมายังไง <coughs> เราก็เลยตอบไปแบบห้วนๆบอก มีเงินนะมีหมอ มีเงินมีพยาบาล มีเงินมียา ฉะนั้นไม่ต้องถาม แล้วเราก็ไม่เก็บสตางค์ใคร ก็ปลื้มใจดีใจว่าเราได้ช่วยสงเคราะห์ญาติโยมได้ระดับหนึ่ง เนี่ย ฉะนั้นเราเองอยู่ในกรุงเทพ แม้นเราเองเนี่ย จะมีของให้ออกเปล่าให้ฟรีไม่เก็บสตังค์เนี่ยแต่ถ้าหมอไม่ดีรักษาไม่หาย พูดจาไม่เพราะ ไม่หวาน หู ก็ไม่มีใครอยากมารักษา เพราะเราอยู่ในกรุงเทพ มันผิดกับต่างจังหวัด ต่างจังหวัดเป็นเพียงแต่พยาบาลเท่านั้นน่ะเขาก็เรียกหมอแล้ว พ่อแม่แม่เห็นลูกเป็นพยาบาลดีอกดีใจเหลือเกินว่าหมอลูกฉันจบหมอแล้วที่ไหนได้เป็นแค่พยาบาลเท่านั้นแหละ เขาก็ยังเรียกหมอ ฉะนั้นเนี่ย กรุงเทพเนี่ย มันเป็นเมืองที่คนเนี่ย รู้มาก เราก็เลยต้องพยายาม ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ โรงเรียน เราถ้าจะคุยได้โรงเรียนกทมมี300-400แห่ง โรงเรียนมัธยมสุทธารามนี่สวยที่สุดในกทม ของกทมนะสวยที่สุด แล้วก็ดีใจว่าลูกหลานเราสามารถสอบเข้าแพทย์ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยทั่วไปหมดได้ เราก็ดีใจว่าเราได้สิ่งดีๆกับเขาแล้ว เนี่ย ฉะนั้นท่านทั้งหลาย บอกท่านว่าถ้าเกิดพวกเราเนี่ยกำลังไม่ไหว อย่าไปฝืนความรู้สึก เอาลูกไปเรียนโรงเรียนนั่นโรงเรียนอันดับนั้นโรงเรียนอันดับนี้ เรียนโรงเรียนวัดดีที่สุด เช้าอาหารฟรีกลางวันฟรีหนังสือฟรี เสื้อผ้าฟรี เราทุ่นไปเท่าไหร่แล้ว ทุกวันเนี่ย นี่ประเด็นหนึ่ง เมื่อเราเรียนจบ อาตมาไปวิ่งเต้นมาเนี่ย ที่เทคนิคกรุงเทพมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นราชมงคลน่ะ ให้ทำ MOU จน MOU อันนั้นมาเจริญก้าวหน้าเนี่ยพอเด็กเราจบลูกหลานเราจบเสร็จเนี่ยเป็นครูคืนถิ่น ครูคืนถิ่นแล้วก็มีมหาวิทยาลัยเนี่ยรองรับ ดูมันจะ15มหาวิทยาลัยแล้ว ทั่วกทมเนี่ย พอนั่นกทมออกค่าใช้จ่ายให้เรียนหมดเลย พอเรียนจบเนี่ยเรียกว่าโครงการช้างเผือกโครงการเอราวัณ เรียนจบเข้ารับราชการได้โดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องไปนั่งวิ่งเต้นสอบภาคกสอบภาคขอกว่าจะได้โยมเอ้ยลำบากลำบนเหลือเกิน แล้วกทมสมัยนี้โยมก็งี่เง่า งี่เง่าเพราะอะไร เมื่อก่อนนี้ไม่จบปริญญาตรีเนี่ย ไม่ต้องพูดกัน ต้องจบปริญญาตรีถึงจะเข้ากทมกันได้ อาตมามีพวกกะเหรี่ยงส่งกะเหรี่ยงลูกศิษย์เนี่ย เรียนอยู่ หลายคน จบปริญญาตรี ปรากฏว่ากทมไม่เอาจากปริญญาตรี เอาแค่ อนุปริญญา หรือแค่ม.6 เท่านั้นเอง พอนั่นเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ไอ้พวกเราเนี่ย ต้องไปเรียน ลดวิชาลงมาจากปริญญาตรีให้เป็นปวช ปวส โยมคิดว่าบ้านเมืองมันเป็นอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้เราก็ดูก็แปลกเหมือนกันนะ เนี่ย ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ <coughs> เห็นในปีตั้งแต่ต้นปีมาถึงปลายปีนี้ไม่มีปีไหนๆเลยที่ บ้านเมืองเราจะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น มากมายเยอะแยะ โดยเฉพาะเรื่องวิกฤตศรัทธาเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ย นะ มากมายเยอะ เกี่ยวกับวงการพระพุทธศาสนาเนี่ย นักการเมืองก็ไปอภิปราย ไว้ในสภา อยู่ในประเทศไทยญาติโยมกราบพระ กราบพระนั้น แต่เวลาออกไปอินเดียไปกราบอะไรก็ไม่รู้หินปูนทรายกรวด เราก็พยายาม บอกวัดต่างๆให้เอาเทปอันนี้เปิดมันเข้าไป เปิดมันเข้าไป ว่าเขาเองเนี่ยปรมาสไว้อย่างนี้ นะ นอกจากนั้นแล้ววิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องการ ถ้าพูดแบบหยาบๆคอร์รัปชันของพระ มีประมาณ 8-9 รูป ในเมื่อเราจับคอร์รัปชันอย่างนี้ได้จับแล้วก็จับไป แต่เนี่ยมาตอกย้ำอยู่นั่นน่ะเอามาเผยแพร่อยู่นั่นน่ะ แล้วเวรกรรมก็ตามทัน ตำรวจเป็นยังไงอ่ะตอนนี้สาวไส้กากินทั้งนั้นแหละ ก็เหมือนอุปมาเหมือนว่าก็มึงสาวไส้พระ พวกมึงก็มานั่งสาวไส้กากินกันเอง เนี่ย ฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย กรรมเท่านั้นเนี่ยที่จำแนกสัตว์ให้เลวและปาณีต บุคคลทำกรรมอย่างไรย่อมได้รับผลอย่างนั้น นะ และท่านทั้งหลาย อาตมายังบอกเลยว่า ถ้าเกิดเขาเกิดมา นั่นนี่มาอะไรเนี่ยโยมลองสังเกตดูว่า ตอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9สวรรคต พระสงฆ์นี่ตื่นตัวตื่นใจ บรรดุจหนึ่ง เรือขาดหางเสือ ช่วย ทำทุกวิถีทาง ส่งเสด็จ สู่สวรรคาลัย มาพระพันปีหลวงนี่ พระแทบจะ มีน้อย มีน้อยน้อยหน่อย เพราะอะไร เพราะว่าเขาดึงพระเข้ามา ให้จะเป็นแบบข้าราชการเป็นคนของรัฐ พอเป็นคนของรัฐเสร็จเรียบร้อยเอะอะก็157 157ที่อะไรทางภาคใต้น้ำท่วมน้ำอะไร พระก็ เฉย การสู้รบกัน โยมลองดูตอน แผ่นดินไหวสตง.พระในกรุงเทพ เอาทุกอย่างทั้งพัดลมทั้งกระดาษผ้ายงผ้าเย็นไปหมดทุกอย่าง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันหมด แต่ตั้งแต่ไอ้กฎระเบียบอันนี้ออกมาเนี่ย ให้ พระทำบัญชีเนี่ยนะโอ้โห อาตมาเองเนี่ยบอก นั่งเซ็นเนี่ยนะ เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ ต้องส่งเขาเนี่ยประมาณเล่มหนึ่ง30หน้า ต้องเซ็น30หน้านะ ทีนี้โยมลงมานั่งดู 30,000 กว่าวัด ใน 30,000 กว่าวัดเนี่ย ตรงเนี้ย คุณจะเอาไอ้ตรงเนี้ยเอาไปไว้ตรงไหน กระดาษที่เอามาทำเนี่ยเงินทั้งนั้น นี่ประเด็นที่หนึ่งเงินทั้งนั้น และเราก็มองไปว่าคุณอยากรู้ไงว่าวัดแต่ละวัดมีเงินเท่าไหร่ ในเมื่อคุณรู้แล้วคุณก็เอ้า ทำไปแล้วเนี่ยน่าจะเอ้า ยุติกันไป เอาไปเข้าคอมเสร็จเรียบร้อยวัดไหนมีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ไป พระก็ ทำนั่นแล้วถ้าตราบใดเนี่ย พวกเราคิดว่า ค่าของพระเนี่ย มากกว่าค่าของเงิน ถ้าเราคิดได้ดังนี้ เราจะสบายอกสบายใจกันเหลือเกิน แต่ถ้าพระรูปใดคิดว่าค่าของเงิน มากกว่าค่าของพระ ก็เรียกว่าน่าเสียใจ ฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลาย เราก็ได้ปรารภพจนากถามา ไว้พอสมควร นะและวันนี้ก็หวังว่า ปีนี้ นะ หรือ4 นาทีโยมจำไว้นะคนเกิดวันอาทิตย์นะโมโหร้ายหายไวยออยู่ยุไป นะแล้วก็ทำบุญเหมือนไฟตกน้ำทำคุณกับใครไม่ขึ้น นี่คนเกิดวันอาทิตย์ แล้วปีต่อไปนะในปีหน้านี่เขาก็บอกเลยว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยนะ จะมีอุปสรรคมากมาย ต้องระมัดระวังนะคนเกิดวันอาทิตย์ นะ แล้วก็คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยห้ามเซ็นรับรองใครค้ำประกันใคร มีแต่จะเข้าเนื้อ นี่คนเกิดวันจันทร์ คนวันอังคาร นะ ระวัง มิตรที่สนิทสนมกันจะเป็นศัตรู ให้ระมัดระวัง นะ ส่วนคนเกิดวันพุธ นะ ระวัง คนพูดหวานแต่ก้นเปรี้ยว มันจะคอยล้วงกระเป๋าเราจนหมด ต้องระวัง นะ คนเกิดวันพฤหัส นะ อย่าวาดวิมานในอากาศ คิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นคิดว่าต้องเป็นอย่างนี้เล่นอะไรเขาเรียกทองแล้วกันนะเล่นทองทองนี้จะขึ้นเท่านั้นเท่านี้เท่านี้อย่าไปคิดอย่างนั้น หรือว่าให้เขากู้เงินไป หวังเอาดอกเบี้ยเขา นี่เขาเรียกวาดวิมานในอากาศ ทั้งทุนทั้งกำไรมันจะหมดไป นี่วันพฤหัส คนวันศุกร์ คนวันศุกร์เนี่ย ปากหวาน แล้วก็ยออยู่ ยุไป ต้องหนักแน่น อย่าให้คนมาสนสะพาย นะ คนโดนสนสะพายก็คือใครอ่ะก็คือวัวควายอ่ะ โดนสนสะพายพวกเราเป็นมนุษย์จะให้ใครสนสะพายล่ะ เนี่ยจำไว้นะโยมนะ คนเกิดวันเสาร์ <coughs> คนเกิดวันเสาร์ มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล แต่คนเกิดวันเสาร์ ในปีมะเมียเนี่ยต้องระมัดระวัง เกี่ยวกับการค้ำประกัน โดยเฉพาะ เรื่องอุบัติเหตุ ให้ระวังให้จงหนัก นะ สรุปใจความว่าทุกคนที่เกิดเนี่ย เข้าข่ายว่าอัปมาเทนะสัมปาเทถะจงอย่าประมาท จงอย่าประมาท แล้วจะ เจริญรุ่งเรือง นะก็ขอฝาก คำพยากรณ์เท่าที่ศึกษามาเล็กๆน้อยๆนะ ให้รับทราบไว้เพียงเท่านี้นะก็ขอว่าคงจะ ได้ประโยชน์บ้างหรือไร้ประโยชน์ก็สุดแท้แล้วแต่นะก็ขอฝาก แง่ขอบคุณอะไรโยมต้องดูนะ อีกเรื่องนึงอยากจะบอกโยมด้วยว่า
ชื่อกุฏิยังเหลือครับ
ที่พระออส อยากจะบอกโยมว่าในสภาเนี่ยที่เขาอภิปรายกันว่า พระเราเนี่ยวัดเนี่ย นะ งบประมาณเนี่ยตั้ง 2-3 พันล้าน ที่เอามาเป็นค่าใช้จ่ายพระเนี่ย แม้แต่เรื่องพัดยศก็เหมือนกัน ด้ามหนึ่ง เท่าไหร่นะ 6-7 หมื่น โยมรู้ไหมว่าเรื่องพัดยศเนี่ย เราไม่รู้จะตำหนิอย่างไรคนที่ตำหนิออกมาไปพูดเอาไปอภิปรายเนี่ย ยิ่งกว่าบัฟฟาโลซะอีก โยมลงไปดูเสาชิงช้าสิ ร้านหัวมุมอ่ะ แต่ละพัดยศเนี่ยด้าม 30,000 40,000 บาท ใครเป็นคนจัดซื้อ สำนักพุทธนะ แล้วก็มาบอกว่างบประมาณมากมาย สำนักพุทธรอดตัวมาลงที่พระ เงินเบี้ยพัด โยมรู้ไหมว่าอาตมาเนี่ยเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ เป็นเจ้าอาวาส ได้เงินเดือนเท่าไหร่โยมรู้ไหม โยมใครรู้บ้าง เดือน 3,800 โยมเรากระจายฟังสิเนี่ยเดือนละ 3,800 เฉพาะ 3,800 เดือนธันวาคมเดือนเดียวเนี่ยนะเฉพาะเดือนนี้นะ ไปเป็นเจ้าภาพงานศพ เจ้าวาดวัดอนง นะ ทำบุญเข้าไป 20,000 บาท พระ อยู่จังหวัดระยองสนิทคุ้นเคยกันมากโยมพ่อเขาเสีย ช่วยก็ 5,000 บาท โยมคุ้นเคยกันตรงเนี้ยแม่แกะ ก็ช่วยเขาไป 5,000 บาท เข้าเนื้อไหมโยม เยอะไหม แล้ววันเนี้ย ก็บอกเลยว่าเรียกลูกศิษย์มาไปซื้อไอ้ถั่วเขียวไปซื้อไมโลอะไรมาบังเอิญท่านรองผู้การ โคสิตบกน8มาพอดี เขาเอาส้มมาถวายเอาซองมาถวายบอกขอบใจนะนี่ขออนุญาตนะฉีกซองเลยนะ ได้ 3,000 นี่ <coughs> ไม่หยกเธอไปซื้อนี่มา เขาก็เลยได้เป็นเจ้าภาพไป เราก็เลยรอดตัวไปอีกหน่อยหนึ่ง นี่ฉะนั้นโยมอย่า <coughs> ได้ไปคิดเลยว่าที่อภิปรายกันไปเนี่ยนะ นั่นน่ะทีของตัวเองเนี่ย ไม่เคยพูด ได้สองขั้นขั้นครึ่งเงินเดือนเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่เคยพูดกันเดือนเป็นหมื่นแต่พระ เจ้าอาวาสเดือน 2,000 1,800 อาตมาเป็นพระราชาคณะมาดีหน่อยได้ 3,800 แม่ โยมฟังเอาก็แล้วกันนี่ความจริงที่เกิดในสังคมเรานะ